สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะเก่าครับ ถั่วพูครับ เมื่อคืนนี้เจอพายุครับ เจอฝนครับเนาะ ฝนบ่เท่าใดครับ เจอลมครับ ได้ล้มครับเนาะ อันนี้กำลังเก็บอยู่ครับ เจอฝน ล้มไปสามร่องครับ สามร่องสั้นๆ ครับเนาะ บ่ยาวครับ กะใบหลายนะครับเนาะ ประกอบกับลมครับ นี่ครับ ลมครับ ถามว่าเครือมันตายบ่เนาะ มันก็บ่ตายครับ แต่เราต้องทำหลักใหม่ครับ มันล้มครับเนาะ เมื่อคืนนี่ครับ ลมมันแฮงครับ นี่ครับ หลักหักเลยครับ หลักไม้ไผ่ได้หักเนาะครับเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ล้มครับ ทำให้มันล้มนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่ครับ แต่บ่ทันแล้วนะครับเนาะ เก็บยังไม่เสร็จครับ แต่ด้านนี้ครับ เบิ่งบ่ได้เลยครับ ล้มบ่เป็นท่านะครับ ตรงนี้จะสามร่องครับเนาะ สั้นๆ ครับ ไม่ยาว ยาวประมาณ 5-6 เมตรเนาะครับเนาะ แต่มันมีสามร่องครับตรงนี้ นี่ครับ ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ครับ มันล้มครับ สามร่อง สี่ร่องครับ นี่ร่องครึ่งหนึ่งครับเนาะ ครึ่งหนึ่งครับ ก็ต้องเฮ็ดหลักใหม่เนาะครับเนาะ เฮ็ดค้ำหลักขึ้นใหม่ครับ บ่ฮู้ว่าจะขึ้นบ่เนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงครับเนาะ แล้วลมก็แรงครับ ลมก็แฮงเฮ็ดให้ถั่วพูนี่ครับ ล้มครับเนาะ ปูกันเป็นระนาดไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับ หน่วยก็ยังเต็มอยู่ครับ นี่ครับ ที่มองเห็นนี่คือหน่วยนะครับเนาะ ลูกถั่วพูครับ สงสัยคงจะหนักหน่วยนำนี่ครับ และเฮ็ดให้ล้มนะครับเนาะ หนักหน่วยก็บ่เท่าใดดอกครับ ประกอบกับลมมันแฮงนี่ครับ เมื่อคืนครับ ลมได้แรง ลมแฮงแล้วก็ฝนนำเนาะ เฮ็ดให้หลักของเฮานี่ครับ เสาของถั่วพูนี่ครับ ล้มนะครับเนาะ มันเป็นดินอิ่มน้ำนะครับเนาะ ก็เลยล้มครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ล้มนะครับเนาะ มันเป็นพื้นที่รับลมนะครับเนาะ ด้านนั้นครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ล้มครับ ส่วนถั่วพูนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตะกร้านะครับเนาะ นี่ครับ ต้องมาไว้นำฮ่มนะครับเนาะ บ่ไว้ฮ่มบ่ได้ครับ แดดครับ เดี๋ยวมันจะลวกนะครับเนาะ มันจะลวก มันจะบ่งามครับ ไอ้ลูกขาวๆ นี่นะครับเนาะ ลูกขาวๆ นี่เป็นลูกที่บ่โดนแดดนะครับเนาะ ที่ลี้อยู่นี่บริเวณใต้เครือนะครับเนาะ ด้านในนี่ครับ เขาบ่ถืกแสงแดดนะครับเนาะ บ่ถืกแสงแดดมันก็เลยเป็นหน่วยขาวๆ แบบนี้ครับ แต่หน่วยไหนที่ถืกแสงแดดนะครับเนาะ ก็จะเป็นลูกเขียวๆ นี่ครับ สวยๆ ธรรมดาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ กะล้มบ่หลายนะครับเนาะ ล้มสามร่องสี่ร่องครับ แต่ตอนนี้ก็เก็บอยู่บ่ทันแล้วนะครับเนาะ ครับ ถั่วพูสวยๆ ต้องเอาไม้ไผ่มาค้ำร่องใหม่เนาะ ไอ้ที่มันล้มนี่ครับ แต่ก็จะโดนเติบนะครับ เพราะว่าต้องยกขึ้นหลายคนครับเนาะ เพราะว่ามันเอาขึ้นหลักเดียวบ่ได้ครับ มันเป็นดินอิ่มน้ำนะครับเนาะ นี่ครับ ต้องค่อยๆ ยกขึ้นนะครับเนาะ เพื่อว่าจะลูกมันก็ยังหลายนะครับเนาะ จะได้เก็บหน่วยนำนะครับเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้เก็บเลยครับ พวกที่ล้มนี่ครับ ครับ สุดท้ายนี้มันยังหลายนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ